นะครับบริษัทถาวรนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับกับงานกิจกรรมครับถาวรเฟสติวัล
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โดยบริษัทไทยยามาฮ่า
กำลัง
วันนี้
มอเตอร์จำกัด
แต่งหน้าเหรอ
กำลังแต่ง
ร่วม
ทำไม
หน้านะคะ
กับบริษัทถาวรชิปปิ้ง
ใต้ตาสีชมพูจังเลยแพ้กุ้งเหรอ
2019 จำกัดครับจะมอบความสุขมอบความสนุกสนานให้กับพี่
เป็นสันเนาะเออคือแดง
ฮะ
น้องแฟนๆครับในค่ำคืนวันนี้นะครับสามารถนำ
<laughs> คือสังเกตนะมันคือแดงแต่มันเนาะ
เออ
คอนเสิร์ตหมอลำรุ่นเก่าๆจากเมือง
เอาไหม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 
เอาไม่ติ
ขอนแก่น
เอาไหม
สารเล้าบันเทิงศิลป์ครับมามอบความสุขมอบความสนุกสนาน
อันนี้พระเอกเอ็มอันนั้นนางเอกแป
ให้กับพี่น้องแฟนๆครั้บที่ได้เดินทางเข้ามาร่วมกิจกรรมในงานถาวรฟินเฟสติวัลในค่ำคืนวันนี้และพี่น้องแฟนๆที่อยู่ภายรอบนอกนะครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วครับเรียนเชิญเข้ามาจับจองที่นั่งด้านหน้าเวที
งกุสุมา นี่ยังเกาะ เอา ยังไงก็สวยคนสวยยังไงก็สวย สวยวสัน
นะครับร่วมกิจกรรมในงานถาวรฟินเฟสติวัลในค่ำคืนวันนี้นะครับมีการ
สวย ไปเบิ่งอันซุ่มเพอสิไปอันนี้ก่อน
โชว์ครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟิน
วันนี้เราจะพาเดินเดินดูบรรยากาศ
นะครับตลอดจนถึงรถยามาฮ่าทุกรุ่นทุกยี่ห้อวันนี้นะครับ
อันนี้เพิ่นสิพากันไปอัน
มอบความสุขนะครับด้านหน้าเวทีรวมถึงพี่น้องแฟนๆครับที่ต้องการนะครับหารถจักรยานยนต์ไว้ใช้
โบสถ์ทั้งหน้าเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นชื่อว่าอิหยังเนาะ
อัน
งาน
น้องก้อยค่ะ
นะครับอย่าลืม
ฮะ
น้องก้อยค่ะ
นะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับบริษัทถาวรชิปปิ้ง
น้องก้อยบ่ น้องก้อยหรือพี่ก้อยบ่หรือป้า
2019
น้องก้อย
ก้อย
จำกัดครับ
เอา
เอา
ในงานถาวรฟิน
น้องก้อย
อ๋อน้องก้อยบ่
เฟสติวัล นะครับสำหรับท่านใด
อ๋อน้อง
16
นะครับ
ก้อย
ปีค่ะ
ที่สนใจนะ
ฮะเท่าไหร่นะ
16 ปีค่ะ
ครับรถยามาฮ่าค่ำคืนวันนี้
36
16
พิเศษสุดๆเฉพาะที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับโดยถาวรชิปปิ้งครับเรามีของแถม
อ๋อ16 โอ้ยหูคือเป็นจังซี่เนาะ หู สวยมากเลยวันนี้เนาะ
โปรโมชั่นสุดพิเศษ
อืม
นะครับสำหรับพี่น้องแฟนๆครับที่มา
อันนี้พระเอกเตย
วันนี้
เที่ยวใน
พระเอก
ไม่ได้ใส่ชุดเขียวเป็นคู่เลย
ค่ำคืนนี้ ออกรถค่ำคืนนี้ก็ฟรีดาวน์
อันนี้ นางเอกใบเต
นะครับไม่ต้องมีของค้ำ
อันนี้
ย
นำบัตรประชาชนมาเพียงแค่ใบเดียว
ตั้งชื่อว่าชุดนกแก้วนะคะ
อะไรนะ
นกแก้วเขียว
ออกรถได้เลยนะครับที่สำคัญ
พ่อนาอยู่ไส
อันนี้
ครับวันนี้ฟรีค่าทะเบียนพรบ
นางเอกจอมแจมเห็นหรือยังโทรศัพท์
ประกันรถหาย
สรุปโทรศัพท์อยู่ไหน
นะครับพร้อมส่วนลดสูงสุดถึง 10,000 บาทด้วยกัน
นั่นอยู่ในร่าง ว่าแล้ว
นะครับที่สำคัญเรายังมีของแถมมากกว่า
นางเอก อันนี้นางเอก
10 รายการไม่ว่าจะเป็นที่นอนปิกนิก
ชุดเพชร
ผ้าห่มร่มครับ
เอา
มัวทำเหี้ยอะไร
เสื้อยืดเสื้อแจ็คเก็ตหมวกกันน็อกพวงกุญแจกระเป๋าผ้ากระบอกน้ำตุ๊กตานะครับและอีก
เอา ก็สิว่าจังสั่นเนาะ
หักค่ะ
มากมายครับมอบให้กับพี่น้องแฟนๆในค่ำคืนวันนี้สำหรับพี่น้องแฟนๆที่สนใจอยากได้รถจักรยานยนต์ดีๆไว้
พระเอกแบงค์
อันนี้พระเอกแม่นะครับผมโอ้ย
ใช้งานสักคัน นะครับในวันนี้เลือกดูได้เลย
ทำไมออร่าจังเลยขนาดหน้า
นะครับมีหลาย
อะไร
สดนะนี่
สี
อันนี้หน้าโสด
หลายแบบหลาย
ใช่
ออร่าเหรอ
สไตล์ให้กับพี่น้องแฟนๆได้เลือกตามความชอบนะครับมีติบอกอย่างไรเนาะนะครับ
ใช่ กล้องพี่ก๊อตคืองามเถอะอันนี้กล้องสดเหรอครับ
นอกล้องเอ้าขนาดหน้าสดเนาะ
ผู้บริหาร นะครับบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดครับ
ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะไม่เคยไลฟ์สดใส่ฟิลเตอร์เลย
โอ้เล
ผู้บริหารจากบริ
เอ อ
ิศ
ษัทถาวรชิปปิ้งจำกัดครับได้
นั่นเห็นบอกเวลาเพิ่นถ่ายคลิปเพิ่นก็ใส่กล้องสดเนาะ
เออเอาเราเอาแบบมั่นๆไปเลย
สร้างโอกาสให้โอกาส
ผู้ให้
เนาะ
กับทีม
เขาก็ต้องให้เพิ่นเห็นผู้ให้
เออผู้ให้กับผู้ให้อีหลี
ของเราได้มาทำงาน
ผู้ดีก็ให้เพิ่นว่าผู้ดีไปเลย
เนาะถูกต้องอีหลีข้อยก็
มอบความสุขมอบความ
เออ
คือเจ้าเด้พี่เวลาเ
สนุกสนานให้กับ
เพราะว่า
พิ่นมาฮอดเพิ่นก็มาเห็นเฮา
พี่น้องแฟนๆในค่ำคืน
คือจะเฮาไปเห็น
หน้าสดนี่ล่ะ
กราบขอบพระคุณครับผู้ใหญ่ใจดีผู้สนับสนุนอย่าง
แม่นบ่เอ้าแม่นอยู่บ่คือบ่คือในกล่องอย่าให้เขาว่าแบบนั้น
เออ
เป็นทาง
แม
แม่นบ่
นะครั่
น
เฮาผู้ให้เฮาก็เฮ็ดผู้ให้ไปเลย
บคุณภาวะทุนพิเศษทุนประธานทองทุน
ผู้ดีเฮาก็เฮ็ดผู้ดีไปเลย
แล้วเป็นยังคือเขาคือด่ามาบักแบงคักแท้
พิเศษครับนะครับผู้
เอาดราม่าอิหยัง
เออดราม่าเรื่องใดก็เออเว้า
อันนั้นแหม
ค่ำคืนวันนี้
ด่ามาบักแบงบักคักเลย
ให้โอกาสกับทีมงานสารบันเทิง
เอาคลิปลงไปอะคลิป
คลิปอะไร
ศิลป์ของเรา
ปิ้นอันนี้แหละปิ้นมันตกนี่
ได้มามอบความ
เออ
หักเลย
สุขมอบความ
เออ
หนูก็ลงไป
สนุกสนานให้กับพี่น้องแฟนๆนะครับ
คนเบิ่งบักหลายเรื่องคนกดไลค์ 2,000
ใช่
อีกสักครู่เดียนะครับเราจะไปเจอกันกับ
กว่าบ่ ก็จะถึงร้านแล้ว
เอออันไปเป็นหยังก่อเรื่องเล่ามา
ศิลปินพระเอกนางเอกจากทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์
คนกดไลค์น่ะเยอะแต่คนด่าเยอะกว่าคนกดไลค์อีก
เพราะอะไร
ของเรา จะได้ออกไปพบเจอกับพี่น้องแฟนๆที่หน้าบูธกิจกรรม
ไม่หนูเขียนคำว่า ไม่มีใครอยากให้เกิดสถานการณ์นี้ขึ้นดีนะที่ควบคุมสติได้
นะครับที่ กิจกรรมถาวรฟินเฟสติวัลใน
แต่
เออ
ค่ำคืนวันนี้
เขาน่ะไปโฟกัสคำว่าควบคุมสตินะแหมเขาก็บอกว่าทำไมไม่พิมพ์ดีๆทำไมพิมพ์โอเวอร์จังแล้วก็มาด่ามาเม้นด่าว่าสิแจ้งความจั่งซั้นจั่งซี้
นะครับพี่น้องอยากได้มอเตอร์ไซค์อยากได้รถจักรยานยนต์ดีๆไปใช้งานจากคันหนึ่ง นะครับอย่าลืมนึกถึงรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินนะครับสวยทนประหยัดฟินแบบ
เดี๋ยวหนูแชร์ให้ดูคนมาเม้นตั้งหลาย
เอา
ไร้ขีดจำกัดซื้อวันนี้
แล้วมันผิดหม่องไหนวะ
เออ
รับประกันถึง 5 ปี
หนูก็บ่ได้ overacting
ไม่มัน
ไม่
หยังเดะ
เป็นหัวข้อที่เราอยากให้คนสนใจอยากให้เข้า
จำกัดระยะทาง นะครับนี่คือโปรโมชั่น
เออ
มาดูไงแ
ดีๆนะครับสุด
พี่ก็
ต่
พิเศษ
ดู
ไม่รู้ว่า
สำหรับพี่น้อง
แต่ว่า
เนื้อหาข้างในมันเป็นยังไง
แฟนๆนะครับ
มันก็เป็นเรื่องของ
อัน เธอไปเห็น
อยากที่จะไป
เราเราก็อยาก
สโลว์ไว้
อยากที่
ให้
ก็
จะเป็น
คนเข้า
เบิ่งอยู่เอ้า
อยากที่จะฟินครับ
มาเบิ่ง
มัน
ฟินกว่า
เออ
อันมันเกิดอิหยังเกินก็เห็นแต่อันนั้นโลนซื่อๆก็พยายามเบิ่งให้มันจบอยู่แต่บ่ฮู้ว่าเขาเกิดดราม่า
ก็จงฝากรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟิน ฝากพี่น้องแฟนๆครับด้วยระบบ
ใช่
กับ
เครื่อง
เจตนาหนูไม่ได้แบบว่า
115 ซีซี
แบบโกหกว่าเฮ้ยต้องมาเบิ่งคลิปเรานะเจตนาเราก็แบบว่าเออเราก็ลง
นะครับสไตล์โมเดิร์นใหม่ไม่ซ้ำใคร นะครับด้วย
เราก็โพสต์ไป
สีนะครับมีหลายสีให้พี่น้องได้
คนบ่มักเราก็บ่ต้องเบิ่งก็แค่
แล้วหนู
เลือกตาม
นั้น
ก็โพสต์คำว่าเกิด
ความมัก
ก็ไม่ต้อง
อะไรขึ้น
ตามความ
อันนี้
กับพระเอกแบงค์แบบนี้นะ
ชอบ นะครับตาม
เออ
ก็เบิ่ง
ความประสงค์ของพี่น้องเข้าผู้อยากได้รถจักรยานยนต์ดีๆไปใส่งานจากคันหนึ่งนะครับที่ประหยัด
เขาก็มาเม้น แต่ก็บ่เป็นหยังมาเม้นได้ครับก็บ่ด่าก็บ่ได้ด่าเดะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
พยายาม
น้ำมัน
เขางามล่ะสิ
เบิ่งแล้ว
ที่คุ้มค่าในยุคนี้นะครับอย่าลืม
หน้าเจ้าเป็นนวลๆเนาะมื้อนี้เนาะ เป็นนวลๆถูกไฟเหลืองแล้วเป็น
นึกถึงรถ
สิมัน
นวลๆ
จักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินนะครับฝากพี่น้องแฟนๆ
นวลอิหยังแต่งหน้าสามหยุมสิฟ้าวว่าซั่นฟ้าบ่ลือ
อ้าว
ชาวอำเภอ
ทื่นเท่า
สวยเด้
จัตุรัสพี่น้อง
อ
ขนตา
ชาวจังหวัด
บ่ได้ติด
อีหลี
ชัยภูมิของเรานะครับอยากได้รถมอเตอร์ไซค์ดีๆจากคันหนึ่ง
ขนตาก็บ่ได้ติด สวย
อันนี้เหรอ
อย่าลืมนึกถึงนะครับถาวรมอเตอร์ของเรานะครับบริษัทถาวรเทรดดิ้ง
ฟ้าบ่ลืมบึมบั่ม พี่น้องเอ้ย ก้อยอรวรรณเฮ็ดงานตั้งแต่ 5 โมงแลงเลิกงาน6โมงเช้า
259 จำกัดนะ
พี่เอาไป
ปีนี้รันทดคัก
ครับที่บริการพี่น้อง
<chuckles> คือจั่งเขากลั่นแกล้ง
ธนาคาร
อ้าวเขาคือ
นี่ล่ะ
นะครับ
บอกว่าอั่น
ให้ข้อมูล
เขา
ดีๆนะครับดูแลพื้นที่ทุกฝ่ายทุกแผนกนะครับตั้งแต่
คือว่าบ่ได้ให้ผู้เฒ่าไปอยู่โบสถ์อยู่หยัง
16
พี่น้องแฟนๆได้เข้าถึงเข้าใจในบูธกิจกรรมของเราให้คำแนะนำนะครับให้คำปรึกษาสำหรับพี่น้อง
อ๋อ 10โอ๊ย 16 เนาะ ลืมไปโอ๊ย แม่นจั่งซั้นเนาะ
บ่จื่อบ่จำ
แฟนๆที่ต้องการอยากได้รถจักรยานยนต์นะครับ
<laughs>
ช่วงนี้เกิดว่าเป็นช่วงส่งท้ายปีครับพี่น้องอยากได้ของขวัญนะครับปีใหม่ให้คนพิเศษคนในครอบครัวของเฮาอย่าลืมนึกถึงรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินของเรานะครับ
พี่น้องสิเอาออกบูธแล้วเด้อสิได้เอากล้องคืนพี่ ก๊อตแล้ว
ไปหา อั่นพระเอกอันนี้ก่อนพี่น้องพระเอกบอมก่อนเป็นหยังมันคือช้าแท้
เอาไว้ให้ลูกให้หลานขี่ไปโรงเรียน ขี่ไปมหาลัยหรือว่าอยากให้คนในครอบครัวของเฮาเอาไว้ขี่นะครับขับไปทำงานเอาไปเฮ็ดธุระ
เอ้า คือพากันช้าแท้ โอ๊ย เอหน้าอะไร
นะครับรับรองว่าประหยัดน้ำมันคุ้มค่าที่สุดที่สำคัญครับพี่น้องแฟนๆรับประกันถึง
เขาไปจนว่าหมดแล้วเขารอแต่อั่น
5 ปีไม่ได้จำกัดอายุงานด้วยนะครับอันนี้คือจุดพิเศษจริงๆพี่น้องส่งจากไปเฮ็ดแล้วก็ตามแต่
สองหนุ่มเล่าเรื่องนี่ พู้นพู้น บ่แม่นว่าอันนี้เดะแต่ชุดก็ทันได้ใส่อยู่
5 ปีเข้ากันยังรับประกันอยู่คือเก่าเนาะเอาฝากพี่น้องแฟนๆครับอีกสักครู่ไปเจอกันกับศิลปินพระเอกนางเอก
พระเอกปักเกอร์พระเอกบอมเบอร์ช้าช้าเด้พี่น้องเบิ่งแหน่
ที่บูธกิจกรรมด้านหน้ากันนะครับ
หมู่ไปยืนรอแล้วพู้น เอาเร็วๆสิ รีบมาหน่อย นั่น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  คันถูกหักเงินนี่แม่นสุถูกหักเดี๋ยวนี้
กด challenge กด challenge กด challenge กด
<laughs>
challenge ไปนี่
ไปซอยกันซอยกัน ลำโนน อุ๊ย
อะไร
ก็ให้เห็นหน้าหน่อยสิ จะมาบังไว้ทำไมล่ะ
อันนี้ no filter นะ สู้กันไหมล่ะ
อ้าว อันนี้ก็ no filter นะ บอกไว้ก่อน
ใครจะสดก็กันเนาะ
โสดเหมือนกัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็ใช้หน้าสดอยู่แล้ว เวลาคนเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็มาเห็นหน้าสดเฮานี่ล่ะ
เมียเข้ากับนาสด
เขาบ่มีดอกว่าอัน อุ๊ย แม่ๆมาใส่ฟิลเตอร์หน้าก่อน บ่มี
เขาก็หกคนนี่นะ 6 7ประมาณ8คน
แต่เฮาคือบ่ได้ไปก่อ
เขาใหายแต่เด็กหน่อยไปเอา
ก็ให้แต่เด็กน้อย ก็ให้แต่เด็กน้อยไป
แม่ต้มบัวเถาเอา
นนท์บอกว่าเขาให้แต่เด็กๆไป
ก็16ไงคะ
ถอดชุด
16 ปี
16 ปี
เดี๋ยวจะปลดไม่ก่อยเดี๋ยวจะปลดไม่ก่อยก็ไม่เตยออก
อืม
เด็กหน่อย
พี่จำแจมมันกับปลดออกให้เบิด
มันอยู่ในกล่องซื่อๆเด้อมันไหล
อ๋ออย่างนั้นก็
ช่วงนี้จะไปสอยดาวด้วยนี่เดี๋ยวสอยดาวมาจะไปสอยดาวเบิร์ด
ซุ่มนี่อ๋อ อ๋อเซ็นวัฒนธรรมสอยดาว เออแม่นเขาให้ใส่ชุดเพชรซื่อๆ
นี่แหละค่ะเบิ่งไว้เด้อ มีแต่ผู้กัดมีแต่ผู้ตอดเบิ่งไว้เด้อค่ะ ที่เฮ็ดจังซี่หนูถึงรังแกตลอดเด้มีแต่คนว่าให้ แล้วหนูไม่เคยตอบโต้เลยนะ เพราะว่าหนูคิดว่าเขา
ทำไมได้ออกอ่ะ
อยากว่าเขาว่าไปเราไม่เคยตอบโต้เขาเลยนะคะ
โอ้
นอกกล้องก็ไม่เคยตอบโต้ใคร
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ย มาเบิ่งเถอะพี่น้องเอ้ยนอกกล้อง เว้าให้ทันก็แล้วกัน
ปกติมี6คน
พี่จำแจมไปถอดชุดออกเร็วๆเขาให้แต่เด็กๆไป ไปพี่ใบเตย
จ้า
<laughs>
โอ้ยเศร้าออก
อะไร
บ่มีลูก
ก็เป็นเด็กน้อยอ่ะ
โอ้
ไม่ได้เป็นผู้ใหญ่
โอ้โอ้ สวยเนาะเวลาแต่งหน้าไปแล้วกล้องสด มันสวยเหรอ
สวย
อีนี่ซ่าแฮง
อ้าว
เซ็ต
อุ้ยใต้ชุดนักร้องเนาะ
หนูกด challenge
นางเอกจอมแจมครับพจรินหนูสวยแห้ง
กด challenge อะไร อาบน้ำมันก็ช้า
สวยแฮงเนาะ
เอาเบิ่งที่ล่ะ
อีหลี
ปวด
คนอีหยังอัน
คนอะไรนี่
งามแต่ยามแต่ง
ฮะ
คนไทยจ้า
หน้าเอา <laughs> จัน
คนไทยจ้า
แล้วทำไมต้องมามุงทุกอันเนี่ย ไม่เข้าใจเลยนี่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 
ก็คนสวยไง
คน
คน
หมดเลย
สวยไง
สวย
คนสวยเขาก็อยากถ่ายเอา
คนอะไรนี่
คนอะไรสวยแท้
คนอะไร
คนหนองบัวลำพูค่ะ
โอ้เป็นจังสี่เนาะคนน้องบัว
เอาเป็นอย่างขึ้นหลายแท้นี้
แต่ไม่อาบน้ำขึ้นรถวัดนะคะทุกคน
เนี่ยก่อน
คือหนูจะไม่อาบน้ำขึ้นรถวัดนะคะเพราะว่า
อย่าว่า
มัวแต่หาโทรศัพท์สรุปแล้ว
คือว่ากัน
เพราะอันเนี้ยแหละ
โทรศัพท์อยู่ในรัง
โทรศัพท์อยู่ไส
อยู่ในรังชุด
เห็นแล้วยัง
เห็นแล้ว
ได้เสีย
น่า เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวผู้ใดรับโทรศัพท์
ไม่รู้เลย
บ่มีคนรับเว้าไปได้เลย
เอาอีหลี
มีคนรับหรอ
มีหลัก
ถ้ามันไปถูกหรือเปล่า อาจสิแบบว่า
มีหลักฐานเลย
ของที่อยู่ในรังไง Android มันอะไรมันแตกก็ได้
พยาน ตั้งหลาย
ด้านหน้านะคะ
พระเอกจอมแจมครับอันนี้พระเอกชัยวัฒน์นะ แล้วก็พระเอกนนทวัฒน์นะครับ พระเอกนนทวัฒน์คือพี่บ้าเนาะ
เอาเขาก็เปิดเพลงแบบอันนี้แต่ คือล็อกแท้
อุ้ยเขาสิติดลิขะบอก
เอากระตีดมาเนี่ย
ลิขสิทธิ์บ่เนี่ย
ที่โลกไหนมาเนี่ย
จับให้แน่เปิดคลิปซื่อๆข้างนี้ข้างนี้
เอา
เร็วๆเดี๋ยวจะไม่ทันเพื่อนกดเลย
เอาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งทำไมมืดจัง
เออเอาเลย สวัสดีค่ะ วันนี้จอมแจมจะพาทัวร์ยามาฮ่านะคะ Yamaha Finn นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ไป
หน้าเวทีนะครับทุกคนบรรยากาศหน้าเวทีคนกำลังแบบว่าคนกำลังหลั่งไหลเข้ามาเนาะพี่น้องกำลัง คนคือสิหลายอยู่เด้อมื้อนี้เพราะว่าวันนี้เดินกว้างแห้งอีหลีพี่น้องวันนี้เดินหน้าเวทีนี่กว้างมากเลย นะครับ กว้างมากวันนี้อันนี้คือบูธยามาฮ่านะครับ ที่ละพี่น้อง สวย อลังการครับ
ตัวตึงยืนหนึ่ง NMAX Lady
รถสวยมาก ก็มี FC เอสอย่างนะครับพี่น้อง บูธ นะครับ ก่อน
เอาละครับตอนนี้
สวยจังเลยสวยมากรถสวยมากเลย
สารบันเทิงศิลป์นะครับกำลังจะมาไลฟ์สด
หล่อไหม
หล่อมาก
นะครับในบูธของถาวรเทรดดิ้งนะครับ เรียนเชิญครับพ่อแม่พี่น้องที่มาใกล้ๆนะครับมาเข้ามาชมใกล้ๆชมการไลฟ์สดกันตรงนี้เลยนะครับผม
ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับ ยิ่งใหญ่แห้งเนาะ
สามารถที่จะเข้ามาถ่ายรูปนะครับอัปเดตลงโซเชียลของคุณครับกับ กลุ่มศิลปินหนุ่มหล่อสาวสวย สันเล่าบันเทิงศิลป์ครับผม
นี่บรรยากาศหน้าบูธนะครับ
จากไหม
ไฟสวยแห้งเนาะ
มาถึงแล้วนะครับกับบริษัทถาวรเทรดดิ้ง219จำกัดนะครับในเป็นผู้จัดงานนะครับผมยามาฮ่าฟินนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่น คนแรกชุดน้ำเงินพระเอกเต้ยครับพระเอกเต้ยจักรพงศ์สีแดง บล็อกเกอร์ที่พัฒน์สีขาวบัคเกอร์สหสวัสดิ์ แล้วก็แบงค์แล้วก็พระเอกจอมแจม แล้วก็พี่ใบเตยพี่ก้อยแล้วก็อ้อมใจนะครับ
พี่ใบเตย
ในซีพระเอกนางเอกเข้ ประจำบูธ ยามาฮ่า
คนหลายเด้อพี่น้องเบิ่ง อันนี้คือคนหน้าบูธนะคะคนอยู่หน้าบูธ
เราอยากจะเปิด
ค่ะ มันสามารถตัดเสียงได้อยู่
ไปปิดเสียงเหรอ
ใช่ปิดแต่เสียงเพลงก็ได้
อยู่ในไหนอยู่ในไหน
ใน YouTube เลย เฉพาะคนที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้ว
ถ้าไม่สร้างมันก็ไม่มีผลต่อช่องนะใช่ไหม
แม่นบ่มีผล
เอ้า <laughs> เบ็ดเบิดเบ็ดเดือนบอมบอมบอม นี่เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศหน้าบูธพี่น้องมาเบิ่ง
นี่บรรยากาศหน้าบูธ
นี่บรรยากาศ เอาอย่ามาเกี่ยงกันเลย
เอาบ่
นี่บรรยากาศเดี๋ยวย้ายไปฟังไหนย้ายไปฟังนั้น
เขาใหญ่ทาง
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่แบงค์
อันนี้วันนี้มีลูกโป่งเลย
ทดสอบ
ในน้อยนี่ก็
ค่อยๆมาที่นี่ ให้มันตัดได้อยู่ แต่กี้นะมันตัดแต่แบบว่าตัดออกไปเลย แต่เดี๋ยวนี้มันตัดแค่เสียงดนตรีกับเพลงออกได้ เอาแค่เสียงพูดเราไว้นะได้อยู่ แต่บางทีมันก็อาจจะไม่ติดหรอกเพราะดนตรีมันเป็นดนตรี เอาคนมีหอดอยู่ด้วยพี่น้อง อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้รถนะพี่น้อง โอ้โหบรรยากาศหน้าเวทีแบบ โอ้โห นี่ยาสาวสวยนะครับ
ถ่ายวิดีโอครับ อ๋อ
สวยครับเนาะ
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจัตุรัสชัยภูมิทุกๆคนนะครับผมวันนี้เป็นเกียรติอย่างหลายครับผมทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ของเรานะครับ ได้ยกทัพพระเอกกับนางเอกนะครับผมมาประจำ
พี่น้อง มาซื้อรถเด้
บูธถาวรมอเตอร์ครับ
มาซื้อรถบ่นี่
วันนี้สมาชิกพระเอกนางเอกของเราจะมีใครบ้างนะครับผม ขออนุญาตให้ พระเอกนางเอกแนะนำตัวนิดนึงนะครับผม
มาซื้อรถเหรอ
ถ่ายรูปแล้วสาวหรือยัง
มาซื้อรถ
บ่ได้มาซื้อรถหรอก
ว่าสิว่าเบิ่งเครื่องนั่นแหละ
อ๋อเจ๊ เชื่อเบิ่งคันนั่นเจ๊
รุ่นไหน
ก็บ่แต่งน้ำมูนี่พักกันเด่นก็บ่แต่ง
เขาบ่เว้ย
เอาเขาให้เด็กน้อยเขาให้เด็กน้อย
เขาไปเด็กหน่อยแต่ง
อรวรรณซ่านเหล่าบันเทิงศิลป์ค่ะ
สวัสดีครับปักเกอร์ชาสวัสดิ์ซานเราบันเทิงศิลป์ครับผม
สวัสดีค่ะนางเอกจอมแจมนุจรินทร์ซานเหล่าบันเทิงศิลป์ค่ะ
สวัสดีครับพระเอกแบงค์ธนาวัฒน์ซานเราบันเทิงศิลป์ครับ
สวัสดีครับพระเอกบอมเบอร์อธิปัตย์ซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับ
สวัสดีค่ะนางเอกสุชาดาซานเหล่าบันเทิงศิลป์ค่ะ
เมื่อนี้เขาอาจจะถ่ายแบบยาวๆด้วยพี่น้อง เราจะถ่ายแบบ ยาวๆกันไปเลยวันนี้นะครับ
ครับผมเมื่อนี้ก็เป็นเกียรติอย่างหลายครับผมที่ได้มาประจำอยู่ที่บูธถาวรเทรดดิ้งนะครับผมวันนี้ก็พวกเราก็ได้รับหน้าที่จากพระเอกบูธจักรพันธ์ลำเพลินนะครับหัวหน้าประจำทีมงานให้มาประจำอยู่ที่บูธถาวรเทรดดิ้งนะครับผมวันนี้ก็
อาจจะ
ตื่นเต้นครับผมได้พบพ่อแม่พี่น้องมากหน้าหลายตานะครับว่าพูดสิว่าอีหยังออกมานะครับเมื่อนี้ก็ได้มาประจำอยู่ที่บูธยามาฮ่านะครับผมตรงนี้ก็ตรงหน้าพ่อแม่พี่น้องกับบอแมนรถอีหยังได้คำนี้เป็นรถยามาฮ่าฟินครับผมเป็นผู้สนับสนุนหลักของซานเล้าบันเทิงศิลป์ในปีที่ 3 ปีนี้ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอจตุรัสชัยภูมิขออนุญาตว่าภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ผู้เดินทางมาหอดการหอดงานนะคะมาหอดหนางานแล้วนะคะ ยาเฝ้า ที่แรกไปปูสาซะก่อนค่ะพี่น้องปูสาจองที่จองมองเจ้าของระดับสายตาซะก่อนนะคะ เดินมาตรงข้ามเวทีนะคะ จะมีบูธกิจกรรมด้านข้างนะคะยามาฮ่าฟินวันนี้มอบกิจกรรมดีๆ ให้พี่ให้น้องนะคะ พี่น้องชาวอำเภอจตุรัสพี่น้องชาวอำเภอไกลเคียงพี่น้องชาวอำเภอ เมืองพร้อมใช่พี่น้องชัยภูมิเบอร์สุขุสุคนนะคะ มาเที่ยวงานมือนี้นะคะ พบกิจกรรมดีๆของยามาฮ่าฟินมีอย่างแน่ค่ะพระเอกปาร์เกอร์
มีนี่เลยครับตัวหลักๆ ตัวสนับสนุนซานเล้าบันเทิงศิลป์ของเรานะครับ เป็นรถ มอเตอร์ไซค์รุ่น Yamaha Finn ครับผม
ถือว่ามอบของขวัญให้ลูกให้หลาน ให้เจ้าของพร้อมให้คนในครอบครัวนะคะมอเตอร์ไซค์ดีๆ
แม่นครับผม แมนแมน
สักหนึ่งคันนะคะ หรือสิเอาสองคันก็ได้นะคะ
<laughs> บ่ว่ากันนะครับผม
วันนี้ยามาฮ่าฟินเราจัดกิจกรรมดีๆนะคะนำเสนอพี่นำเสนอน้องนะคะ มาเดินมาสอบถามที่พี่ๆน้องๆพนักงานได้เลยนะคะ อยากได้มอเตอร์ไซค์ดีๆ สักคันยามาฮ่าฟินนะคะตอบโจทย์พี่ตอบโจทย์น้องพี่น้องทั่วประเทศเลยนะคะ
ใช่ครับ แม่นครับ พูดถึงข้อดี Yamaha Finn นะครับพี่น้อง มันบ่แม่นรถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาเด้ครับ แรงนี่ 115 ซีซีเลยนะครับ มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมัน และอีกหนึ่งอย่างเลยครับ ออกรถ Yamaha Finn กับเราวันนี้ รับประกันฟรี 5 ปีแบบไม่จำกัดระยะทางเลยครับผม
5 ปีค่ะพี่น้องไม่จำกัดระยะทางด้วยนะคะ
แมนครับ เรียกได้ว่า พ่อแม่พี่น้องผ่อนไปเบิดปี 2 ปีนี่บ่แม่นว่าเฮาสิเบิดประกันเด้เฮาประกัน
คันไม่จำกัดระยะทางเด้อพี่น้องเด้อค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ข้อดีของ Yamaha Finn นี่มีอะไรบ้าง ทุกคนมองมาเห็นนี่มองมาเห็นหลาย ๆ คันนี่หลากหลายสีแบบนี้บ่ได้แม่นเครื่องด้วยนะครับพระเอกของเราโชว์ด้วยนะครับสตาร์ทมือด้วย
พระเอกก๊อต พระเอกก๊อตใส่หัวหน้าด้วย
เอ้าพระเอกก็คือได้ใส่หัวหน้าคักแท้น้อ
แมนครับ และก็อีกหนึ่งอย่างเลยครับที่อยากนำเสนอก็คือเบาะข้างล่างของเรานะครับ
โตเลาบ่มาติแต่ว่าใส่หัวหน้ามาไล่แทน
เป็นสันเนาะ
กว้างขวางเรียกได้ว่าใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบนะครับพี่ก้อย
ย่านพี่น้องว่าเสือเขามาเบิ่งกัน
อันนี้คือบรรยากาศหน้าเวทีนะครับพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศหน้าเวทีนะครับ บรรยากาศหน้าเวที ศาลาบันเทิงศิลป์ครับ พี่น้องกำลังจับจองแบบ ตอนนี้มันก็ยังค่ำอยู่เนาะพี่น้องมันยังไม่ อันนี้เพิ่นก็เลยบ่ทันได้มากันปานใดอันนี้ วันนี้งานฟรีนะครับ เนี่ย